กูชอบสีฟ้าขอลำนั้นได้ปะ
เรือประมง
ที่นี่อ่ะพระอาทิตย์เขาจะดวงใหญ่มาก ถ้าเห็นเต็มดวง เขาจะดวงใหญ่เบ้อเริ่มเลย
โอ้ได้จริงนะพี่โอ้โห
ว้า
จะดูเป็นเป๊ะ
โห
ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนกันเนี่ย
วันนี้เราจะไปเกาะล้านกันครับ
หรอ
นั่งสปีดโบ๊ทไปใช่ปะสปีดโบ๊ทใช่ปะวันนี้
ว่ายน้ำไปไม่ได้
ผมไม่ได้ดิกูไม่ได้เสื้อชูชีพมา
อ๋อไม่มึงก็ลอยอยู่แล้วเนี่ย
มึงบูลลี่นี่หว่าเพื่อนมึงบูลลี่เรานี่หว่า
มึงว่าเราได้ขึ้นลำไหนวะ
โอ้โห กูชอบสีฟ้าขอลำนั้นได้ปะ
เรือประมง
ลำไหนก็ได้ขอให้มันถึงเถอะ
นี่แก๊งเพื่อนๆเรานะครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไปไหนกัน
เดี๋ยวไปเช่าสปีดโบ๊ทก่อน
โอเคเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนาะบ๊ายบาย
โอเค bye bye
นี่สปีดโบ๊ทเขาเปลี่ยนจุดซื้อเป็นข้างหน้าแล้วเนาะใช่ปะ
ใช่ สปีดโบ๊ทเราต้องซื้อข้างหน้าก่อน แล้วเราค่อยเดินมาขึ้นเรือ
อืม
เขาจะมีสองแบบก็คือมีเหมา
เออ
2,000ไปอย่างเดียว เมื่อก่อนจะเป็นไปกลับ แต่เดี๋ยวนี้ไปอย่างเดียว แล้วก็เป็นแบบจอยคนละ150 บาท
อืม
ก็คือไปอย่างเดียวเหมือนกัน ถ้าแบบจอยเราต้องรอ แต่ถ้าเหมาเราก็คือออกได้เลย
โอเค เดี๋ยวเขาให้มาขึ้นเรือตรงนี้นะครับเดินมานิดนึง
ถ้าแล้วแต่โบ๊ทว่ามันจะอยู่ท่าไหนเขาก็พาเดินมา
อ๋อโอเค อืม
แม่แป๊บเดียวเองสปีดโบ๊ท15 นาที
อืม
ดีมาก เดี๋ยวเราไปรอที่ศาลเจ้าแม่
เราพักคนละที่กับเพื่อนๆนะครับ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คอินห้องพักแล้วก็เดี๋ยวเอามอไซค์ไปรับอีกกลุ่มหนึ่งกันครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะครับที่เกาะล้านว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ดูกันบ๊ายบา
อ่าฮะ ไป
ย เธอไปไหนกันเนี่ย
จุดชมวิวกังหันลม
ที่นี่เป็นจุดชมวิวเกาะล้าน
โอ
ทางขึ้นก็จะ
้
เสียวนิดนึง
สวยมาก
สูง
นี่เลยเธอถ่ายรูป เรามาดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ได้ค่ะ ตรงนี้เลย
พระอาทิตย์จะตกตรงนู้นเนาะ
เราเห็นทะเลกว้างใหญ่แล้วก็พร้อมกับชมพระอาทิตย์ตก
มาเกาะล้านนี่ได้เที่ยวทั้งภูเขาทะเล
แล้วก็จุดชมวิว ปกติเราไปภูเขาเราจะชมทะเลหมอกใช่ไหม อันนี้ทะเลจริงๆ <laughs> สวยมากเลย วันนี้มีเมฆก็เลยไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์ เห็นไหมเมฆบัง
อืม
ที่นี่อ่ะพระอาทิตย์เขาจะดวงใหญ่มาก ถ้าเห็นเต็มดวง เขาจะดวงใหญ่เบ้อเริ่มเลยที่เกาะล้าน
อืม
จริงๆ แต่ว่าอันนี้มันเมฆบัง
อ๋อ
มีมาอยู่ครั้งหนึ่งพระอาทิตย์ดวงใหญ่ ทุกคนต้องมาดู
ก็แนะนำนิดนึงแนะนำให้คนขับรถแข็งๆเป็นคนขับนะครับ
ใช่ เพราะว่าจุดชมวิว <laughs> จุดชมวิวกังหันลม ทางเขาจะแบบแคบมากๆสำหรับมอไซค์รถยนต์ขึ้นไม่ได้
ไหนแคบเท่าไหน
แค่นี้ ก็คือมอไซค์ประมาณนี้ใช่ไหม ทางเขาประมาณนี้เลย ก็คือขับย้อนอย่างนี้กันแทบไม่ได้เลย
อ๋อไป อ๋อ
เขาจะให้ขับทางเดียว
อ๋อ
แล้วก็ลงอีกทางหนึ่ง แล้วก็ทางแคบแล้วก็เลี้ยว
อ๋อ
แล้วก็ชัน
อืมโอเค
แต่ว่าทุกคนต้องมาเพราะว่าจะเห็นพระอาทิตย์ดวงใหญ่แบบสวยมากดูสิ
ประมาณไหนเนี่ยฮะ
มาตกหมึก
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ตกหมึกท่าหน้าบ้าน
อ๋อ
ให้อาจารย์หนวดสอนให้ก็ได้ครับยืนอยู่
อ๋อมีอาจารย์หนวดสอนนะฮะตรงนี้
อาจารย์หนวดสอนอุ้ยเราก็ได้เสื่อด้วย
โอเค ได้เสือด้วย
<laughs> เขาจะมีเบ็
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ดให้เช่าคันละ100แล้วเราก็ได้เสื่อฟรีอันนึง
อืม
ไม่
เรามา
อ๋อ
จำกัดเวลานะครับ
จอดรถตรงนี้
มันหักมันพังก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ ครับผม
นี่คือหมายลับนะฮะตกหมึก
<laughs> ก็คือพังก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย
อืมโอเค
นี่เราก็มาจอดรถตรงนี้
หมายลับนะครับเผื่อใครไม่รู้จริงๆเราก็เป็นนักท่องเที่ยวที่แบบอยากจะตกหมึกแต่ว่าไปไม่ทันเรือเราก็ต้องใช้วิธีนี้
ชิวไงชิว
เออก็วันนี้เป็นวันลอยกระทงก็จะมีพี่ๆนักท่องเที่ยวมาลอยกระทงด้วยนะครับ
วันนี้เราอยากมาตกกระทง
อ๋อมาตกกระทงก็ได้ใช่ไหม
อุ้ยดูดิฝั่งพัทยาเขาจุดพลุตุ้มตามแล้ว
เออดูสวยมาก
ฝั่งเราไม่ได้จุด
อืม
ไอ้บอลแล้วเหยื่อคืออะไรอะเหยื่อคือเหยื่อปลอม
เหยื่อก็คืออันเนี้ยเหยื่อปลอม เออใช้อันนี้เลยเขาเรียกตาอะไรนะเมื่อกี้ที่เขาสอนนะ
ตะหนวด
ตาหนวดตาหนวด
มีตะหนวดสอนอยู่
เราต้องหาตาหนวดก่อนนะเนี่ย
อันที่จริงเราต้องอยู่ตรงไฟ หมึกมันชอบไฟเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
หมึกมันชอบมาตรงไฟ
ต้องถามตาหนวดอ่ะคนนี้
เราอยู่ตรงนี้ก็ได้
คนตาหนวดตาหนวดน่าจะคนนู้นนะ
เอ๊ะตะหนวดตะหนวด
อืมตาหนวด
ตะหนวดตะหนวด
อ๋อตาหนวด
ตะหนวดเสื้อเขียว
โอ้ โหได้จริงนะพี่โอ้โห
ว้าว
หรือจะดูเป็นเป๊ะเออกินหมึกช็อตไหม
โห
ตัวใหญ่เบ้อเริ่ม
ล่ะครับ
สุดยอดสุดยอด
เลย
คุณน้องกินหมึกช็อตไหมครับ
นะนะ
มีหมึกช็อตนะ
ครับอยากกินอยู่แต่ว่าเดี๋ยวอยากจะลองตกอยู่เหมือนกันนะ
ถ้าไม่ได้ก็มาซื้อความสำเร็จเอา
ได้เลยความสำเร็จซื้อได้
สนุกไหมเธอ <laughs> ได้สักตัวยัง
ยังเลย แล้วเขาได้แล้ว ฮะนี่ได้เหยื่อปลอมเนี่ยเดียว
ไหนดูเบะโอ้ยมองไม่เห็นเลยอะ มาเกาะล้านครั้งนี้เป็นการมาเที่ยวที่บรรยากาศดีมากจริงๆค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวหน้าหนาวที่ feel good ไม่แพ้ที่อื่นเลย มาสัมผัสอากาศหนาวพร้อมน้ำทะเลสีใสกันเยอะๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆนะคะ ทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ ฝากติดตามกันด้วยนะ